ด้วยการปรับเปลี่ยนนโยบายโควิด สิบเก้า ทำให้พื้นที่ต่างๆของจีนเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ของการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด ความต้องการยาลดไข้และยาแก้ปวด รวมไปถึงยาต้านไวรัสและอื่นๆนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก
我们现在两毫升的在六十万只，五毫升的在三十万只这样的一个生产量。
ทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องของบริษัทยาหลายแห่งในเมืองเวินโจว มณฑลเจ้อเจียงได้กล่าวว่า คำสั่งซื้อยานั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สายการผลิตทำงานอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเพื่อให้แน่ใจว่าจะสามารถส่งยาไปพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศได้ทันเวลา ที่เมืองหลันชี มณฑลเจ้อเจียง บริษัทยาแห่งหนึ่ง ซึ่งเดิมทีจะผลิตยาเพียง สาม ประเภทเท่านั้น ก็ได้ระงับการผลิตยา สอง ประเภท เพื่อทุ่มเทความพยายามทั้งหมดในการผลิตยาลดไข้และยาแก้ปวดโดยเฉพาะ ส่วนที่บริษัทยาแห่งหนึ่งในเมืองหางโจว ก็ได้เพิ่มการผลิตยาลดไข้และยาแก้ปวด จาก สองหมื่น กล่องต่อวันมาเป็น หกหมื่น กล่องต่อวันแล้ว